รวมเลขเด็ดเลขดังโค้งสุดท้าย สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการทำคลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนัน ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับสำหรับวันนี้ เลขเด่นเลขดัง ได้รวมไว้จะมีอันที่หนึ่ง นะครับเลขดังจากคนเชียงใหม่เท่าแก่ลงน้ำคนนี้นี่เขาถูกมาแล้วสามสิบงวด ถูกมาแล้วสามสิบงวดงวดนี้ให้เลขท้ายสองตัวเด่นก็คือสองศูนย์ รองลงมาก็คือถ้ามันคาดเคลื่อนก็จะเป็นหนึ่งเก้าสองหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าสองศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์ออกล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และงวดนี้เขายังให้เลขสามตัวมาด้วย สามตัวก็จะมีสาม แปดเก้า สี่แปดเก้า ห้าแปดเก้า หกแปดเก้าและก็เจ็ดแปดเก้า นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ เลขอ ของเท่าแก่ลงน้ำเลขจากเชียงใหม่เนี่ยครับสามารถเอาไปซื้อเป็นแนวทางในการซื้อได้ต่อไปนะครับ เลขเรือขุดโบราณเลขเรือขุดโบราณตอนเขาขึ้นมาครั้งแรกนี่ งวดที่แล้ววันตรงกับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาได้มาสองตัวก็คือแปดสามนะครับก็เลยถูกเลขท้ายสองตัวไปแปดสามงวดนี้ งวดนี้ ให้มาแปดสองนะครับงวดนี้ให้มาแปดสอง ซึ่ง บางคนเขาก็เห็นเลขแปดตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาเป็นตัววิ่งซะนะครับก็คือวิ่งแปดในงวดนี้ ต่อไป เลขชุดพิเศษ เลขชุดพิเศษนะครับบนเขาให้มาหกห้าสาม หกห้าสอง สามห้าห้าสาม สามหกหกสามส่วนล่างล่างให้มาหกห้าห้าหก หกเจ็ดเจ็ดหก หกเก้าเก้าหกสำหรับใครที่ชอบ เลขชุดพิเศษ นะครับเลขหกห้าหกเจ็ดหกเก้าเลข สองตัวล่างนะครับหรือสามตัวบนเป็นหกห้าสาม หกห้าสองอันนี้ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับคนที่ชอบหวยชุดพิเศษชุดนี้ ต่อมานะครับเลข สิริพรอำไพพงศ์ก็คือที่ขันน้ำมนต์ตอนที่ไปบวงสรวงนะครับทำวิธี เลขท้ายสองตัว นะครับเลขท้ายสองตัวที่อยู่ในขันน้ำมนต์ ให้มาสองสี่เจ็ดสอง สี่สองสองเจ็ดนะครับรวมแล้วรวมแล้วก็คืออ่าสามารถที่จะวิ่งสองได้นะครับวิ่งสองได้ ต่อมาเลขมาแรงนะครับเลขมาแรงรวยจริง บนเขาให้มาวิ่งสองกับแปด นะครับวิ่งสองกับแปดคือมีสองศูนย์ สองห้า แปดศูนย์ แปดห้า ล่างวิ่งหนึ่งและก็ห้า ให้มานะครับสองตัวล่างก็คือหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า เก้า เลขดังคำชะโนด เจ้าปู่ศรีสุทโธนะครับช่วงนี้เลขดังเลขท้ายสองตัวที่คำชะโนด จะเป็นหก สี่ สี่ หก เก้า สี่ สี่ เก้า สำหรับคนที่ชอบเลขหก สี่ เก้า สี่นะครับก็สามารถที่จะนำไป เป็นแนวทางในการซื้อนะในงวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ต่อมาเลขมงคลเดือนนี้จะมีเลขมงคลของในหลวงรัชกาลที่สิบซึ่งเป็นเดือนมหามงคล เลขมงคลในช่วงนี้ในเดือนนี้ ก็คือ สอง แปด หก แปด หก เจ็ด นะครับมีสอง แปด หก แปด หก เจ็ด แล้วก็เลขหลวงพ่อปากแดงหลวงพ่อปากแดงงวดที่แล้วนะครับก็เข้า ที่แปดห้าห้าแปดเขาให้มาแปดห้าห้าแปดก็เข้านะครับงวดนี้ให้มาเด่นสามรองแปดเด่นสามก็คือ สาม สอง สอง สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เก้า เก้า สาม รองแปดคือแปด สอง สอง แปด แปด สี่ สี่ แปดและ แปด เก้า เก้า แปดใครที่ชื่นชอบเลขหลวงพ่อปากแดงนะครับในงวดนี้ให้มาเด่นสามรองแปด สถิติหวยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยสิบหกกรกฎาคมนี่นะครับคือห้าปีย้อนหลัง ห้าปีย้อนหลังนี้นะครับอ่าซึ่งเรามาดูที่สิบห้ากรกฎาคมหกสองซึ่ง สิบหกตรงกับวันอาสาฬหบูชาเขาก็เลยเลื่อนลงมาเป็นวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกสองเลข อ่าที่ออกนี่ก็คือสาม หก เก้า เจ็ด หก ห้า เลขท้ายสองตัวก็แปด แปด สิบหกกรกฎาคมหกหนึ่ง นะครับห้า เก้า หก สาม สอง สี่เลขท้ายสองตัวสอง เจ็ด สิบหกกรกฎาคมหกศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม สอง เจ็ดเลขท้ายสองตัวแปด เจ็ด สิบหกกรกฎาคมห้าเก้า สี่ สี่ เก้า เจ็ด หก สี่และก็เลขท้ายสองตัวห้า ห้า สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ดเลขท้ายสองตัวคือสี่ เก้าคือจากการที่เราดูสถิตินะครับในวันที่สิบหกกรกฎาคมส่วนใหญ่เลขเนี่ยจะเด่นที่แปดที่สองแล้วก็เจ็ด เลขเด่นแปดเด่นสองเด่นเจ็ดนะครับซึ่งถ้าเราเอาไปทำเป็นเลขอ่าวิ่ง เลขเด่นนะครับก็จะได้เลขวิ่งสองในงวดนี้วิ่งแปดวิ่งเจ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางรวมเลขเด่นเลขเลขเด็ดเลขดังนะครับจากสำนักต่างๆรวมมานะครับให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้ได้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลการซื้อหวยซื้อให้พอดีซื้อแล้วไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนคนอื่น นะครับซื้อแล้วไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนคนอื่น เสี่ยงดวงแต่พอดีพองามขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้